เห็นเห็ดละโงกครับผมข้างทางนั่นนะ ดอกหนึ่งทางก็โดอยู่
อุ้ยอันนี้อีกแล้วห้อยเขาเก็บเลย
โอ้นี่นี่ห้อยเขาเก็บ โอ้โห ห้อยเขาเก็บ ดอกนี้เอารถ
เฮ็ดยังไง อันนี้มา
ลืมสวัสดี
อ่ะสวัสดีเจ้า
สวัสดีตอนเช้าครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่ป่าอำเภออุ้มผางจังหวัดตากคือเก่านะครับผมมาเราหาเก็บเห็ดละโงกนะครับ ได้แล้วดอกดอกแรกอยู่ข้างทางนะครับผมเอามาลุ้นน้ำกันว่าเฮาสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ แถวๆนี่แหละครับผมเข้าได้ทั้งทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับ เช้านี้ฝนว่าเมื่อวานเนาะฝนลิ้นมาหน่อยนึงนะครับผมบ่เปียกวันใด ผมแยกย้ายกันหาอยู่ตามนี่นะครับเนาะเดี๋ยวที่ขึ้นเขาไปนี่ครับข้างหน้านี่ครับผมเมื่อวานนี่ก็มาโซนนี่แหละครับก็ได้บ่หลายบันไดนะครับผมได้บ่เต็มตาประมาณ ครึ่งตานะครับ ก็รู้ว่ามื้อนี้สิมีบ่นะครับเนาะ พอแล้วครับผมดอกนึง บานแล้วเห็ดละโงกนี่ โอ้โหหอยหอยทากกิน โอ้ยกินเกลือก็กินโอ้โห หอยทาก <laughs> ช่วงนี้หอยทากกินเกลือก็หากินเห็ดครับ นี่ นี่ดอกนึงเห็นไหมครับเนี่ย กำลังแตกขึ้นมานี่ครับ แนวเคลียร์บ่ได้มานะครับมื้อนี้มาหาเห็ดละโงก โอ้ยกำลังเพาะยางมาตั้งโดนพี่น้องเอ้ย เห็ดเริ่มห่างแล้วครับ ยางมาเกือบกิโล จุ่มหนึ่ง เห็ดละโงกเหลือง นี่ครับไข่น้อยๆก็มี ตัวนี้เด้ นี่ หอยทากกำลังกินดอกหนึ่ง มีอีกวะ อันนี้เห็ดตายเบื่อ ขอเด้อหอยเด้อ หายากยากครับมื้อนี้ ที่ได้แกงมาบุ่นนี่ สองดอก เห็ดละโงกบานครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่ามันแกงได้ปะ โอ้โหน่าแต่เตา กายแกงแล้วครับผม อ่ะเอาไว้เห็ดหอยกินซะ เริ่มไว้เบิดแล้วครับผมบ่ค่อยเห็น เสียงค้นหาเห็ดก็มีอยู่นะครับ พอดอกบานครับผมสองดอก นี่ สองดอก พอดอกบานดอกหนึ่งครับผม ระโงกขาว โอ้เบื่อแบบ บ่ได้ครับ เปื่อย อันนี้ก็เทาแล้วครับผมเปื่อยเบิด นี่สามดอกคุณมองนี่ โอ้โหเพีย เพีย เปื่อยทิมเบิดครับผม อันนี้พอได้ อืมอันนี้พอแกงได้นะครับผม ได้อยู่ ดอกนี้เด้ได้บ่ แข็ง เลือกบ่ได้นะครับผม เอาดอก บานไปแล้วครับผมเห็ดละโงก ข้างหน้านี่ดอก ครับ อืมทางหน้าผมครับผม อุ้ยลื่น เฮ้ยสองดอกนะครับ ตูมดอกหนึ่งครับผมเฮ้ย สองจูมพี่น้องครับ นี่นี่นี่ สองจูม พุ่นดอกบาน นี่ครับผม งามๆ เอาดอกบานก่อนนี่ ดอกบาน ไข่มันครับผมใต้ใบไม้ ไข่น้อย นะเก็บไปเก็บมาเดี๋ยวก็ได้แกงนะครับผม ระโงกบานครับผม ไปเบิ่งเอาได้ปะ อืมได้อยู่นะครับเนี่ย อืม เห็ดละงากพี่น้องครับผม นี่โมเมนเห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกตีนตันนะนี่ นี่ครับ กินบ่ได้ ขาจังซี่นะ ดอกนี้กับบานครับผม บานหมดแล้วเห็ดละโงก เปื่อยเด็ด อุ้ยกินกือหาง นะบ่ดอกครับเปื่อยโพดไปมันกิน ลงเขามาแล้วครับผม ยางอ้อมโคกอ้อมเขาบ่มีนะครับผมมื้อนี้ ดอกบานก็บ่มีดอกตูมก็บ่มีนะครับ เห็ดละโงก อาจจะไว้เบิดแล้วนะครับผมน้องแพงก็ได้แกงอยู่พูด ดอกบาน
ดอกบานเจ้าเข้ามาจากบาน
ดอกตูมก็ มีบ่หลายนะครับผม บ่รู้ว่า มือหน้าที่ไป หมายใดเนาะครับเนาะ
แสดงเจ้า
อืมแขนงหน่อไม้ก็มีอยู่ ถ้ามันได้หลายก็เก็บ
ถ้ามีอะไรตาแกงเนาะ
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน บ่เอาเทียนะครับผม ก็คือสิกลับบ้านนะครับผมเนี่ย เพราะว่าเข้าไปหลายจุดหลายมองหลายบอนแล้วครับ ซ้อมเมยก่อนครับผมยังบ่ฮอดรถ
โอ้ยมุนมุนป่ามุนดง
เออเดี๋ยวสรุปผลงานกันก่อนนะครับผมได้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้
เจ้า
แกงหนึ่งนะครับเนาะดอก
ได้ดอกตูมบหลาย
ตูมบ่หลาย
อืม
บานไปแล้วเห็ดละโงก
ส่วนมากจะบานเจ้า
ไว้เนาะเดี๋ยวรอชุดใหม่นะครับผมฝนมัน
เจ้า
บ่ทันได้ตกตกเมื่อวานนี่ก็ตกพอ
อ่า
ดินหลายๆนะครับผมตกบ่แห้ง นะได้แกงหนึ่งอยู่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเนาะทุกการติดการตาม อ่ะ คลิปหน้าสิพาไปหาหยัง เดี๋ยวไปตามหาไม้เห็ดเผาะก่อนนะครับผม
เจ้า
บ่รู้ว่าสิพอบ่นะครับเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นี่เจ้า
ได้แกงหนึ่ง นะครับผม เห็ดละโงกนาแล้งแกงแซ่บอยู่นะครับเดือนเมษา หายากนะครับผม
น้ำข้นๆค่ะเนาะ
เห็ดมันเป็นเห็ดหลงฤดู ที่จริงก็บ่แม่นฤดูเห็ดเนาะมันบ่ทันได้เข้าหน้าฝนปานใด อันนี้มัน เกิดมาให้กินซ้ำนี่ก็ดีแล้วนะครับผม